สวัสดีครับวันนี้เขาก็มา สามสี่วันแล้วก็มาเปลี่ยนน้ำตะพาบน้ำนะครับผมนี่ครับ อันนี้รุ่น ขุนอนุบาลนะครับมีสองรุ่น นี่ครับ ย้ำจับนี่ครับย้ำจับมันกัดอยู่ดิกัดแต่ว่ามัน เอ่อบ่ค่อยเจ็บปานใดนะครับมันรุ่นเล็กอยู่นี่ครับ เราก็จะมาล้าง นะครับ ทำความสะอาดบ่อเพื่อให้มันจะได้โตเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับแล้วก็ เออล้างทุกอย่างนะครับนี่ เติมน้ำประมาณสิบ สิบห้าเซนนะครับเขาก็ล้าง ล้างอุปกรณ์เขา นี่ครับ ตะพาบน้ำอยู่ได้ทุกน้ำนะครับน้ำบ่อน้ำ ฝนน้ำประปานะครับ อันนี้จุ่มให้มันจักหน่อยก่อน เดี๋ยวล้างถังนะครับ ล้างถัง นี่ครับ ล้างใบไม้ใบอย่างครับเพราะให้มันไม่กิน พอทายไปสักพักนะครับมันถึงไม่กิน หมายถึงว่าให้อาหารไปสักพัก จะ ไม่กินนะครับนี่ เราก็ล้างอุปกรณ์นะครับ ล้างอุปกรณ์ นี่ครับ ล้างอุปกรณ์แล้วเราก็จะเติมน้ำ เติมน้ำประมาณ อันนี้เติมน้ำนะครับ เติมน้ำประมาณห้าถึง นี่ครับ เติมน้ำประมาณห้าถึงมะแมงครับสิบถึงสิบห้าเซนประมาณนั้นครับ เติมน้ำไป แล้วก็เปลี่ยนน้ำดูๆนะครับผม อ่าสี่วันเปลี่ยนเทียหนึ่ง น้องที่โตไว้นะครับ สี่วันเปลี่ยนเทียหนึ่งน้องจะโตไวมาก นี่ครับผมอันนี้ก็เห็ดคนเดียว แล้วก็เอาน้องมาครับนี่ครับ แกงนี่มันมากัดอยู่ดิ นี่ครับ อุ้ย ตะพาบน้ำ ยิปไต้หวันไม่ใช่ญี่ปุ่น เกือบแล้วตะพาบน้ำไต้หวันนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม น้องเขาจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกัดน้ำดิ เขากัดง่ายมาลง นี่เปลี่ยนน้ำไหม ให้มันสดชื่นกว่าเดิมนะครับ นี่ครับ ลืมนับ นี่ครับ แล้วก็เติมน้ำประมาณ สิบถึงสิบห้าเซนประมาณนั้นครับ เดี๋ยวแต่บอนะครับทำความสะอาดดีๆครับปึ๊บ น้องก็มีความสุขได้เล่นน้ำใหม่ นี่ครับ ตะพาบน้ำไต้หวัน นะครับ ซื้อลูกไปกับตอนนี้มันจะสิบห้าบาท แล้วแต่ฟาร์ม นะครับ หลังหลังฟาร์มไปให้ตัวใหญ่มานะครับแล้วแต่หลอด นี่ครับ นี่ครับมันจะ เลี้ยงประมาณหกแปดเดือนก็จับขายได้ หรือทำอาหารได้นะครับ นี่ครับนี่รุ่นเล็กมาดูรุ่นใหญ่ นี่ก็ รุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับ รุ่นนี้ล้มบอได้แล้ว นะครับเปิด ตะพาบน้ำนะครับ นี่ครับผม มันติดกัดเงียบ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 นะครับ นี่ นี่ครับ เปลี่ยนน้ำทุก สี่วันนะครับผม ให้น้องน้องติดโตเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับตะพาบน้ำไต้หวัน เอ๊ะ <laughs> มันกัดอยู่นะครับเพราะมันประกัด นี่ครับ อึ๊บ กัดแต่ไม่ค่อยเจ็บ นะครับ จะร้องเฉยๆนี่ครับผม นี่รุ่นไซส์โตมาแล้วประมาณ สามเซนสี่เซนนะครับ อันนี้เขาก็ มาเบิ้งนะครับนี่ แล้วก็ใส่น้ำได้นะครับผม แล้วก็เอา ย่างให้น้องเกาะนะครับจะเป็นฟางก็ได้นะครับ ฟางครับน้ำมันสะอาดน้องครับจะได้โตเร็วขึ้น นี่ฟางเอาฟางอย่างให้เกาะก็ได้ครับย้ำน้องใหญ่กว่านี้ครับ เป็นบ่อก็ได้เกาะนะครับนี่อนุบาลนะครับอนุบาลประมาณเดือนหนึ่ง แล้วก็สีลงบ่อได้นะครับ กันเขากับการพวกนก นะครับ นกมากินประมาณนี้ สำคัญก็คือนกนะครับ กันตัวน้อยไป นกมันมากินได้ อีกาแดงเยี่ยว นกกระจิบกระจาบนกต่างๆนะครับ เอาเลยเดี๋ยวต้องอนุบาล ไว้นะครับให้มันใหญ่ก่อนแข็งแรง นี่ครับ อันนี้ก็ได้มาจากเอ่อมะลิทองฟาร์มกับพีเจ ตะพาบน้ำนะครับ สองสองสองล็อตนะครับผม นี่ครับตัวละ สิบห้าบาทนะครับ ถ้าตะพาบสีทองตัวละแปดสิบบาท ส่งจริงนะครับประมาณนั้นครับ นี่ครับผม เดี๋ยวมาล้างอีกกันหนึ่งก่อนอันนี้เดี๋ยวสักพัก ให้น้องมาเล่นน้ำก่อนเดี๋ยวมาล้าง ให้เรียบร้อยก่อนไว้ แล้วก็นี่ครับการทางมะพร้าวนะครับ เอากระล่างคัดคัดคัดก้นบ่อนะครับพวกตะไคร่พวกอย่างนะครับอันนี้ซื้อกระมังมาจาก ตลาดนะครับ บอกกี่บาทร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบบาท ถือครับผมอ่า นี่ครับ แต่ว่าเขาจะให้โดนฝนเด้อเดี๋ยวเพื่อนน้องมันตายมันอาจจะไม่ชอบน้ำฝน เดี๋ยวเอาน้องมาลงครับ น้องชุดนี้กัดอยู่ดิ น้องจะกัดอยู่นะครับ จับกันระวังเนี่ยครับ กัด ก็พอเจ็บอยู่ เงียบ จริงๆกับเทสได้เลยได้นะครับแต่ว่าผม อยากจับอยากสัมผัสน้องๆนะครับ ให้เขาจะได้คุ้นเคย พอโตๆแล้วกระดองก็เริ่มติดแข็งขึ้นนะครับ นี่ครับ จากภาพน้ำไต้หวันนะครับ นี่ครับประมาณนี้แหละครับผม ประมาณนี้สอบถามได้นะครับผมเลี้ยงกับ ให้อาหารให้เกรดนะครับปลาดุกน้อยให้กบน้อยนะครับเม็ดน้อยที่ยังซากุระนะครับ มันก็ให้ แต่ตัวนี้มันก็จะเป็นประมาณเดือนหนึ่งก็ให้ เมื่อละสองมือนะครับผมขันนี้ก็นี่เขาก็ ใส่เอ่อปลาบดไก่บดยังนะครับผสมไป กับอาหารนะครับให้มันกิน วางขอบสระประมาณนั้นครับเดี๋ยวน้องเขามากินเอง นะครับ นี่ก็รุ่นเล็กนะครับ แล้วระวังนะครับ อนุบาลก่อนสักเดือนหนึ่งนะครับได้มาแล้ว ใจถึงน้ำฝนนะครับ ผมอ่า เดี๋ยวน้องอาจเสียชีวิตนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ